รับพรรับพรลูก หมู่ทวยเทพทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญ วิญญาณทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญพญานาคพญาครุฑทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญ วิญญาณทั้งหมด ที่เป็นวิญญาณเด็กๆและกลุ่มสัมภเวสีผีไม่มีญาติที่ทำบุญเมื่อวานนี้นะ รวมไปถึงวันนี้ด้วยและหลายๆวันที่ทำมา ที่เราทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเด็กที่แม่ได้เจตนาทำแท้งและไม่ได้เจตนา เด็กที่ถูกกระทำแท้งนั่นแหละ ที่แม่เจตนาและไม่ได้เจตนาเด็กที่ตายจากอุบัติเหตุ และเด็กวิญญาณเด็กที่เร่ร่อนวิญญาณเด็กที่ถูกพวกเดรัจฉานวิชาพวกจอมขมังเวท สะกดไว้ในพวกลักยมในกุมารทองในนางกวักและในหุ่นปั้นต่างๆ ด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นครูของไตรภพ การสร้างบารมี30 ทัศของพระองค์ครอบไปหมด การปลดปล่อยวิญญาณในสามภพเป็นหน้าที่ของพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ พึงรับทราบ มหาสงกรานต์เป็นน้ำที่ชุ่มเย็น เป็นน้ำมหาบุญที่เลิศที่ประเสริฐ ที่พระพุทธเจ้าได้สร้างบารมีจนถึง30 ทัศ และพวกเราก็นำแบบอย่างนั้นมาประพฤติปฏิบัติต่อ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 มาจนถึงปัจจุบัน น้ำมหาบุญมหากุศลนี้จึงจงรวมกันเป็นพลังบุญใหญ่ ขับไล่เสนียดจันไรสิ่งที่เลวๆซ้ำๆที่อยู่ในจิตในใจของพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกา และขับไล่ สิ่งที่เป็นอัปมงคล ขับไล่สิ่งที่เลวร้าย ที่เป็นพวกเดรัจฉานวิชาสะกดวิญญาณต่างๆไว้ในหุ่นปั้น พึงทำลาย ด้วยอำนาจพระรัตนตรัย สิ่งที่เลวๆซ้ำๆพึงพินาศไป เหลือไว้แต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆก็คือบุญก็คือกุศล ปลดปล่อยวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากทุกดวงวิญญาณ ที่ตายเก่าตายใหม่หรือประมาณไม่ได้ ตั้งแต่ โลกเกิดโน่น และประมาณไม่ได้ต่อมาว่ากี่เก่ากี่กันจนถึงปัจจุบัน อำนาจพระพุทธเจ้าจะมีอยู่กี่พระองค์ก็ตามเป็นหลายล้าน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 พระองค์ก็ตามรวมเป็นพลังใหญ่ขับไล่สิ่งอัปรี เดรัจฉานวิชาหรือสิ่งที่พวกจอมขมังเวทบีบบังคับจิตวิญญาณให้อันตรธานสิ้นไป ขอปลดปล่อยวิญญาณในสามแดนโลกธาตุขอให้วิญญาณทุกดวงจงออกจากทุกขติเข้าสู่สุคติเมื่อมีความทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อมีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดสาธุยะทาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาดนาสีริสานิจังอุดาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ดุขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตตวาอานิกันตรายาปีวินัสสันตุอาเสสโต ชัยสิทธิธนังลาภังโสติปะกยังสุขังบาลังสิริงอายุจวันโนจาโภคังอุทิจยสวาสาตาวาสาจังอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเดวตาสัมบบุตตานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเดวตาสัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเดวตาสัมบสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภวันตุเต กราบเลิกดูไป